สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับแสงนะคะในเกม Jurassic Survival นะวันนี้เนี่ย ก็ ยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรดีเพราะว่ายังเปื่อยๆอยู่ <laughs> วันนี้เนี่ยอาจจะไป ที่ จะเรียกว่าไงดีอะ ที่มีหินอะ อันที่มีหินนะ แสงจะได้เป็นเกาะก็แล้วกัน แล้วก็ จะไป ที่เกาะหินแล้วก็ มา เดี๋ยวนะอันนี้ไว้นี่ก่อนยังไม่หยิบ อันนี้ใส่ไป วันนี้เนี่ยเดี๋ยวกลับมาแสงจะ ทำการต่อเติมบ้านด้วยเพราะว่า แสงรู้สึกว่าบ้านหลังนี้ไม่ค่อยตอบโจทย์แสงสักเท่าไหร่นะ เพราะงั้นเนี่ย ออกเดินทางกันไปเลย ฮัลโหล ฉันฟังคุณไม่รู้เรื่องอะนะ มี airdrop อะ airdrop ไป airdrop กันเถอะ คือแสงกลัวตายมากเลยจะไป airdrop อะ ตายแน่ๆเลยอะ สิ่งที่น่ากลัวไม่ใช่อะไรเลยคือคนนะ คือถ้าแสงเจอกับคนที่ดูมีอาวุธน่ากลัวเนี่ย แสงก็จะทำการหนีทันทีนะ แสงไม่สู้หรอก สู้ไปก็ตายเปล่าๆ airdrop รีบเก็บ airdrop แล้วก็รีบกลับดีกว่า ตอนนี้เลือดไม่พอขอดู เลือดจะต้องเต็ม เปิด airdrop แล้วเราจะรีบกลับบ้าน เราจะรีบไปหาครอบครัว เรียบร้อยได้ของมาแล้ว กลับบ้าน ไม่อยู่หรอกที่เนี่ย น่ากลัวจะตาย อันนี้เนี่ยแสง อีเวนต์เนี่ยแสงไม่อยากมาเลยอะ คือ เขาจะมีผู้ช่วย2คนน่ะซึ่งแสงก็เคยเสียชีวิตแล้วจากผู้ช่วย2คนเนี่ย อันนี้ไม่ไป เดี๋ยวกลับบ้านก่อนเนาะของเต็ม กลับบ้าน เดี๋ยวแสงจะไปขุดหินนะ รอเก็บของเสร็จก่อน กล่องในบ้านแสงก็ ไม่ค่อยเป็นระเบียบเลยอะ ไม่เป็นระเบียบเลยอะ ขอทำให้มันเป็นระเบียบหน่อยได้ไหมอะ ผ้าเก็บไว้ก่อน มีอะไรอะอาหารเหรอ สี ประแจเนี่ยเป็นอาวุธได้ ยากเย็นแสนเข็ญ อันนี้เก็บก่อน ไม้อันนึงเอามาก่อนก็ได้ หยิบอันนึงมาสิ แล้วก็อันนี้ไปอันนี้ยา แล้วก็ เดี๋ยวมาปลูก เก็บใบไม้ แล้วก็อาหารไป จัดระเบียบสิ แค่นี้แหละ เดี๋ยวขอ เปลี่ยนนี้แล้วก็ แสงคิดว่าขวานอาจจะไม่ได้ใช้อุ้ยเต็ม แสงจำไม่ได้ว่า ซ่อมได้ไหมอ่ะ ถ้าซ่อมได้เนี่ยจะเป็นอะไรที่ดีมากเลย เปิดสิ แบ่งครึ่งก็ไม่ได้ แค่นี้ก่อนก็แล้วกันไปละ นี่คืออะไรอ่ะ ไม่ได้มาหรอ ได้กดทำไมอ่ะ โอเคมีรถโค่นอยู่ตรงนู้น ไปที่รถดีกว่า มีกล่อง3กล่อง คือ ยังไม่ทันได้ไปขุดหินเลยอะ ยังไม่ทันได้ไปขุดหินเลย ตอนนี้สายฟ้าก็กำลังจะหมดด้วย เหลือ30กลับถึงเนี่ย มาแล้วมาแล้ว ไม่อยากตัดอยากเก็บ อุ้ย อุ้ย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 จะเก็บอย่างสงบสุขไม่ได้หรอ โอ้เลือดเหลือ67มาแค่นี้กระเป๋าก็จะเต็มละ ขอกินก่อน ที่นี่ของดี จะดีกว่านี้ทำไมมากัดเรา เดี๋ยวแสงจะไปเก็บเบอร์รี่มานะ ไม่ใช่เบอร์รี่สีมะม่วง ใช้ ไปเลย แล้วก็เก็บอาหารกระป๋องมา เบอร์รี่อะไรไม่ต้องไปเก็บแหละ แสงอยากรู้ว่าอัปเกรดกระเป๋าได้ไหมคือแสงจำไม่ได้ คือมันเกมมัน นานมาแล้วอะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่รู้ว่าทองคำไว้ทำไม ขอกินน้ำก่อน มา น่าจะประมาณนี้มั้ง อีกอันนึงอยู่ไหนอะ ก็นี่หนึ่ง แล้วไหนอีกลูกอะ อ๋อ รถ เวลาเปิด ของกล่องอะนะ คอยจะพุ่งมาทุกทีเลยอะ โอ้โห ของดีจริง แต่ว่า ไม่อยากได้ท่อแป๊บแล้วอะมีท่อแป๊บ2อันแล้วอะ แสงคิดว่าอาจจะซ่อมได้อะ เอาเสื้อมาก่อนก็แล้วกัน ไหนขอดูซิ เก็บเสื้อดีกว่า ไม่ใช่เก็บเสื้อ เก็บเชือกมา ปืน โอ้ย เดี๋ยว ไม่ ไป ยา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  เพราะ มันเลือกยากนะ ไปกลับบ้านดีกว่า โอ้ มีแร่ด้วยอ่ะ เอาล่ะ แสงต้องเสียการดูโฆษณาไปหนึ่งครั้งนะ เพื่อกลับบ้าน ไม่งั้นกลับไม่ถึง คือสายฟ้าหมดแล้ว วันนี้ยังไม่ได้ไป ขุดหินเลยอ่ะ ต้องทำนู่นทำนี่เยอะแยะ กลับบ้านก่อนกระเป๋าก็เต็ม เรากลับมาถึงบ้านโดยสวัสดิภาพแล้ว ขอเข้าบ้านก่อน เอาของมาไว้ โครงการว่าจะไปทำโน่นทำนี่คือแบบหยุดเลยอ่ะ คือไม่มีอะไรให้ทำเลย <laughs> เดี๋ยวจะทำกล่องไว้สักกล่องนึง เพราะว่า ใส่อะไรไม่ได้แล้ว ก็ทำกล่องไว้ก่อนเนาะ กล่องนึงไม้กับ ใบไม้ ใบไม้สิ เรียบร้อยได้มากล่องหนึ่งแล้ว หิวเหรอ หิว พอกินแค่นี้แหละ เรียบร้อย เอาละนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยแสงขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปแสงจบแล้วถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้แสงนะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณค่ะ